เริ่มที่ข่าวแรกนะคะ โอ้โห เป็นเรื่องของต้องตัดนกเขาเพราะติดท่อเหล็กค่ะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เมื่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา ได้โทรให้กู้ภัยมูลนิธิร่มไทรไปตัดท่อเกลียวที่ติดอยู่กับอวัยวะเพศชายของผู้ชายรายหนึ่งอายุ 21 ปี หลังเชื่อว่าใส่ท่อเหล็กเกลียวในแล้วนวด จะทำให้อวัยวะเพศชายขยายใหญ่ขึ้น ใส่ไปได้ 5 วันก็เกิดอาการอักเสบและบวม ถอดท่อเหล็กออกไม่ได้ จึงตัดสินใจไปโรงพยาบาล แต่หมอไม่สามารถนำเหล็กออกได้ จึงติดต่อหามูลนิธิกู้ภัยร่มไทรเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง จึงนำท่อเหล็กชิ้นนี้ออกได้ แต่หมอวินิจฉัยว่าอวัยวะเพศนั้นอักเสบรุนแรงต้องตัดทิ้ง เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปฟังคุณหมออธิบายกันเลยค่ะ
นกเขาเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเลือดมันต้องไปเลี้ยงมันไปว่าอย่างหนึ่งถูกไหมครับมัน
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีเลือดแดงไปเลี้ยงปุ๊บ
อืม ค่ะ
ครับ
เพื่อเลี้ยงให้มันแบบเป็นเนื้อเป็นที่เอาใช้งานได้ดีๆเนี่ยนะครับแล้วก็พอเลี้ยงเสร็จปุ๊บเซลล์ใช้ออกซิเจนสารอาหารจากเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะคืนกลับมาทางเส้นเลือดดำ
ครับ
ค่ะ
เข้ามาสู่ร่างกายตามปกติเวลามีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดอาการกั้นเลือดดำไม่ให้กลับเข้ามาทีนี้ก็เลือดดำก็ไม่กลับใช่ไหม
ครับ
พอเลือดดำไม่กลับตอนมีอารมณ์ปุ๊บเนี่ยมันก็
เป็นแข็งตัว
กระตุ้นมันก็แข็งตัวเพื่อจะได้มีเพศสัมพันธ์
ใหญ่ขึ้น ครับ
พอมีเพศสัมพันธ์เสร็จสิ้นนะครับถึงชั้น 7 เรียบร้อยแล้ววาล์วก็เปิดกลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าน้องเขาก็ไปเอา
วาล์วเปิด
ท่อเหล็ก
แป๊บเหล็ก
ท่อเหล็ก
ใช่
น่าจะเป็นตรงโคนของ
กันไว้ ใช่
จุ
รัดไว้เยอะๆพอรัดเยอะๆคืออะไรครับเลือดดำก็กลับไม่ได้ถูกไหมพอกลับไม่ได้มันก็คั่งนะ
กับน้อยก็ไป
ค่ะ
จริงๆเนี่ยจริงๆมันก็จะแดงจนม่วงเลยนะเพราะว่าเลือดดำมันจะเป็นสีแบบเข้มๆใช่ไหม
อักเสบไปเลย โอ้ย
ถ้ารัดนิดหน่อยมันก็ยังพอไหลกลับไปได้เนี่ยโอเคก็คือไปรัดมากเกิน รัดนานเกินจนเลือดแดงเดินไม่ได้พอเลือดแดงเดินไม่ได้ปุ๊บไม่มีเลือดไปเลี้ยงก็
สารอาหารออกซิเจนเข้าไม่ได้ก็เน่าตาย
เป็นสี
อืม
อย่างนี้เลยสีเข้มลงเข้มลงแล้วก็เน่าเพราะพอมันเน่าปุ๊บ นะครับสิ่งที่เกิดตามมาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย 100% ก็คืออะไรครับการติดเชื้อก็คือเลือกชีวิตไว้ก่อนตัดทิ้งส่วนน้อยบทเรียนสำคัญเลยสำหรับคนอื่นนะครับเพราะว่าเราทราบมาว่า
ครับ
นะครับมีคนใช้ไม่ใช่แค่ไอ้ท่อเหล็ก
แป๊บเหล็ก
อันนี้ท่อเหล็กเกลียวใน
เกลียวแบบนี้อย่างเดียวนะ มันก็จะมีเรียกว่าเป็น
เกลียวข้างในค่ะ
วงแหวน
ครับ
เนาะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ring
ครับ
รัด โอ้นี่มีครบเลยนะครับ
อ่า
ก็รัดทั้งหมดเลย
ครับ
ค่ะ
รัดไม่ใช่รัดเฉพาะตรงนี้นะ
ค่ะ
รัดนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้เลือดดำ
ที่โคนเลยอ๋อ
ที่โคน
มัดรวม
คือมัดอวัยวะเพศและลูกอัณฑะด้วยโอ
ทำ ถูกต้องเพื่อ้ที่จะให้เลือดดำกลับยากขึ้นพอเลือดดำกลับยากขึ้นคืออะไรครับ
อืม
มันก็จะแข็งตัว
แข็งนานแข็งเยอะ
เยอะใหญ่บวม
ถูกต้องแล้วจะรู้สึกว่าโอ้โหได้มีเพศสัมพันธ์นานขึ้น
แต่ริงพวกนี้อย่างน้อยมันยังยืดหยุ่นได้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่แต่นะครับหนึ่งยืดหยุ่นได้นะแต่มันก็มีริงที่เป็นแบบเป็นยาง
อ่า
กับริงที่เป็น โลหะนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็พบว่าหลายคนใช้ไม่ถูกนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าใช้ไม่ถูกไอ้ริงแบบนี้ถึงแม้จะเสี่ยงน้อยกว่าไอ้ห่วงเกลียวเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสทำให้เลือดแดงไม่ไปเลี้ยงได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเลือดแดงไม่ไปเลี้ยงคุณใช้ไม่เป็นเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเน่าได้เหมือนกันบางทีของพวก้นี้แป๊บเดียวมันก็เน่าแล้วนะนั้น
โอ ย ค่ะ
มันเสี่ยงมากเลยนะครับสำหรับน้องผู้ชายคนนี้เนี่ยยังมีหวังหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ก็ยังมีนะเราก็ยังมีเรียกว่าการปลูกถ่าย นกเขารักษาแผลให้หายถูกไหมแล้วก็คุยกับคุณหมอทางเดินปัสสาวะว่าเราอาจจะเอาเนื้อตรงอื่นมาทำขึ้นมาอาจจะดึงเส้นประสาทบางอันดึงขึ้นมาเลี้ยงไว้บ้างจะได้มีความรู้สึกแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ได้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ